อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องจ๊ะจ๋าออกคลิปใหม่ๆค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วนะคะวันนี้หนูก็มากับไส้กรอกค่ะ
หนูมากับไส้กรอกอุ้ยน่ากินจังเลย มีไส้กรอกกับอะไรอีกคะน้องจ๊ะจ๋า แต่กินเฉยๆไส้กรอกมันไม่อร่อยเนาะมันต้อง มีจิ้มด้วยนะจิ้มซอสด้วยถึงจะอร่อยนะคะไหนขอดูหน่อยสิ
แม่
วันนี้เราจะมาคะ
เดี๋ยวก่อน แม่เคยเห็นไส้กรอกจิ้มช็อกโกแลตไหม
ไม่เคย <laughs> วันนี้เราจะมา เอาไส้
จับฉลากค่ะ
จับฉลากใช่ไหมคะแล้วก็ ดูว่า จะมีซอสอะไรบ้างใช่ไหมว่าเราจะได้จิ้มอะไรมั่งใช่ไหมคะ เรามาดูกันนะว่า ของที่น้องจ๊ะจ๋าจะเอาไส้กรอกจิ้มเนี่ยมีอะไรบ้างนะอาจารย์จ๋า
แม่คะ
อันดับที่หนึ่งคืออะไรขึ้นเดี๋ยวลูก
ไม่จดแล้วเหรอ
แม่จดแล้ว
มีช็อกโกแลตอ่ะ
ค่ะจดละอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาดูก่อนอันนี้คืออะไร วาซาบินะคะนี่คือซอสมะเขือเทศนี่คือ
วาซาบิ ซอสมะเขือเทศ
ซีอิ๊วขาวนี่คือมายองเนส
ขาว คือ มายองเนส
พริกป่น
พริกป่น
ซอสพริก
พริก
กะปิ
กะปิช็อกโกแลต
แล้วอะไรคะ ช็อกโกแลตนะคะ
เปิดแล้วนะ
เอาละค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งจับสิเอาวางก่อน
หนูจับแล้วเมื่อกี้
ยังเอาวางเหมือนเดิมอ่ะห่อไว้หลับตาเดี๋ยวแม่ <coughs> คุณแม่เขียนฉลากไว้แล้วนะคะให้น้องจ๊ะจ๋า หลับตาค่ะแล้วก็จับฉลาก มาหนึ่งอันค่ะหนึ่ง อันที่หนึ่งคืออะไรนะไหนขอดูหน่อยสิ
เดี๋ยวก่อนหนูอ่านเอง
หนูอ่านไม่เป็น
วอแหวนสลา
วาซาบิ น่าจะใช่นะ ใช่แล้วค่ะเอาเลยค่ะ แล้วพี่หนึ่ง
โอ้โหขอเดี๋ยวกันนะคะถุงปิว
ไส้กรอกจิ้มวาซาบิค่ะ ต้องเคี้ยวก่อนนะจิ้มไปเยอะๆเลยไม่เอาจิ้มนิดเดียวไม่รู้สึก
แค่นี้หนูรู้สึกอยู่นะ
อีกอีกไม่รู้หรอก วาซาบิอันนี้มันไม่อร่อย ค่ะเอาเลยค่ะ กินได้ไหม ทำไมอ่ะ อร่อยไหม
เผ็ด
เผ็ด โดนไปแล้วนะคะวาซาบิแสดงว่าไส้กรอกจิ้มวาซาบิ ไม่อร่อยเอาอันที่สองอันนั้นจะจับต่อเลย ไส้กรอกจิ้มอะไรดีคะ ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร
มอม้า
มอมา
มอม้าอะไรเนี่ย
ไหนแม่มาดูสิขึ้นต้นด้วยมอมาเหรอมายองเนสค่ะ นี่ค่ะมายองเนสอันนี้
เย้ได้ของโปรด
อ่ะจิ้มเลย
จิ้มทางนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นวาซาบิแล้ว
ใช่แล้วอ่ะ ค่ะจิ้มเลยค่ะ
จิ้มไม่ได้ ได้แล้ว
ค่ะจิ้มมายองเนสเลย
ยังไม่ถึง
โอเค อร่อยไหมคะ
เอามันเหลือแหละ
อร่อยไหม อร่อยก็กินไปเลยอร่อยก็กิน อันไหนที่กินไม่ได้ก็ให้คายได้นะอันที่สามอันน้องจ๊ะจ๋าจับขึ้นมาละ ไส้กรอกจิ้มอะไรอีกนะขึ้นต้นที่ตัวอะไรคะชอช้างเหรอ ชอขึ้นต้นด้วยชอช้างก็ต้องเป็น
ดูเอง
ไม่ใช่ซอโซ่ค่ะซีอิ๊วขาว
ไหน
นี่ไงซีอิ๊วขาวคืออันนี้
เย้ ได้ของอีกแล้วของโปรดหนูอีกแล้ว
ยังโปรดูอีกแล้ว
ซีอิ๊วขาว
อย่าจิ้มเยอะมันเค็ม
เค็มอยู่นิดนึง
เค็มอร่อยไหม อร่อยไหมคะ เราอย่าจิ้มเยอะนะมันเค็ม
อันต่อไป
อันที่สี่แล้วใช่ไหม อะไรนะไส้กรอกจิ้มกับอะไร ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรลูก พริกป่น พริกป่นอันไหน อันนี้ค่ะ พริกป่นค่ะอ้าว
จิ้มนิดเดียวได้ไหม
ได้พริกป่นมันเผ็ดอ่ะจิ้มนิดนึง ไหนดูสิโดนมั่งเปล่ามันโดนไหมไม่โดน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะโดนละอ่ะไปเลยอ่ะ เลย หนึ่งสอง หมดแล้วค่ะโอ้โหดูเด็กคนนี้ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เป็นไงคะรสเป็นยังไง
เผ็ด
เผ็ดอ่ะรีบรีบรีบเอาต่อรีบเอาต่อ จับฉลากต่อเร็วเดี๋ยวจะได้ของอร่อยแล้วมันจะไม่เผ็ด แกล้งเด็กหรือเปล่าเนี่ย อะไรคะลูก อะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ ซอสพริกค่ะอู้เจอของเผ็ดอีกแล้วซอสพริกคืออันนี้แต่ซอสพริกมันจะหวานนะ เผ็ดนิดเดียว ชิมเลยค่ะ
เมื่อกี้อยากร้องไห้เลยค่ะ
อย่าร้องไห้เลย พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ดนะ เอาละซอสพริก อันนี้ก็คือซอสพริกนะคะอ่ะ
แม่เดี๋ยวไปเติมน้ำอีกได้ไหมคะ
เด่นแม่เติมให้แม่เติมให้อ่ะซอสพริก อ่ะซอสพริกเลยลูก ซอสพริกมันหวาน อร่อยไหม เผ็ดเปล่า กินได้ไหม ให้กินน้ำให้กินน้ำให้กินน้ำ
ไม่เป็นไรค่ะ
มาไม่เผ็ดละ อ้าว ต่อ เย้เหลืออะไรมั่งเนี่ยตอนเนี้ยเหลือช็อกโกแลตเหลือกะปิ ก็เหลือ
กะปิ
ช็อกโกแลตเหลือกะปิเหลืออะไรอีก
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศโอ้โหเหลือแต่ของอร่อย ของอร่อยนะอ้าว
ก็วาซาบิ
วาซาบิโดนไปแล้ว อะไรคะขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไร ปิ้งอ่านออกป่ะ
ข้างหลังมันจอจาน
ข้างหลังเป็นจอจานเหรอคะไม่ใช่จอจานหรอกซอสมะเขือเทศค่ะอ่ะพักยกได้จิ้มซอสมะเขือเทศเอามือเลยก็ได้มือเลยก็ได้แม่อนุญาตค่ะ น้องจ๊ะจ๋าเผ็ดอ้าว อร่อยไหม อ่ะต่อเลยต่อเลยอ่ะเหลือสองอันเหลืออะไรมั่งกะปิกับ
เหลืออีกสองอัน
ช็อกโกแลต
กะปิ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 
มา ขึ้นต้นด้วยกอไก่หรือชอช้าง
จริต
ฮะไหนดูซิอะไรดอเด็ก กะปิ กะปิอันนี้ ไม่เป็นไรอันสุดท้ายเป็นช็อกโกแลตอร่อย เอาอันเล็กเอาเลยอ่ะกะปิอ่ะยื่นให้ ยื่นให้
จิ้มนิดเดียวได้ไหม
อ่ะจิ้มจิ้มไปเลย จิ้มตรงที่มันเป็นก้อนๆนะ นั่นแหละเอาเลย
จิ้มแล้ว
เอาเลยอ่ะ
กินได้
ไงอ่ะ แล้วโดนกะปิจริงเปล่า อ่ะสุดท้ายไม่ต้องจับแล้วค่ะคืออะไรนะ ช็อกโกแลตโอ้โหแถมขนมหวานให้เด็กอีกหนึ่งอันใช่ไหมคะชอช้างใช่ไหมคะเอาช็อกโกแลต ใช่แล้วค่ะช็อกโกแลตค่ะ
โอ้เหมือนเราอ่ะ
มันลาวา
เป็น
อ่ำ อร่อยไหมคะ
รู้ไหมแม่นี่
โอ
อัน้นี้
ยอันสุดท้ายเด็ก
ถูกต้องอันนี้
จ๋าว่า คิดว่า ไส้กรอกกินกับอะไรถึงจะอร่อยคะ ซอสมะเขือเทศแล้วอะไรอีกลูก
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวแล้วอะไรคะ
มายองเนส
มายองเนส
แล้วก็ซอสพริก
ซอสพริกเหรอคะ
แล้วก็ช็อกโกแลต
โอ้โหกินกับช็อกโกแลต
งำ
โอเคยำยำอร่อยเลยอ่ะเดี๋ยวให้กินต่อ เดี๋ยวให้ไอจิ้มพริกป่นเลย
สำหรับ ไหนพริกป่น
พริกป่นก็อยู่ตรงนี้ไงพริกป่น เอาละค่ะวันนี้เราก็สนุกสนานกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมติดตาม
คลิปหน้านะคะ น้องจ๊ะจ๋าคิด channel ค่ะอย่าลืมกดไลค์
น้องจ๋าคิด Channel กดแชร์
กด subscribe น้องจ๊ะจ๋ากับแม่จิ๊บด้วยนะคะ
นะ ค่ะ